สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการทัวร์ บ่มีไกด์ครับ เราเปิดกันแปลกๆ เพราะว่า
ใช่
ยังคิดไม่ออกว่าเราจะไปที่ไหนก็เลยจะมานั่งคุยกันว่า เอ้ย ชอบเทปไหนที่สุดตั้งแต่แบบถ่ายมาอะไรอย่างเงี้ย
ที่ชอบที่สุด น่าจะเป็นญี่ปุ่น
ทำไมอ่ะ
เพราะว่ามันเหมือนกับว่า happy กับการกินอาหารด้วย
แข่งกับกูไหม
อ่ะมีอะไรมาแข่ง
เดี๋ยวกูเนี่ย อยู่ที่ประเทศไทยแต่ร้านอาหารญี่ปุ่นมาบัฟกับมึง
อ่ะแล้วมันจะสู้กันได้หรือเปล่ากับร้านอาหารญี่ปุ่นประเทศญี่ปุ่น
สู้ได้ดิกูมีแขกรับเชิญผู้หญิงด้วยผู้ชายด้วย สวยหล่อด้วย ร้านในกรุงเทพร้านชิลด้วย ดีด้วยกูบอกเลยเดี๋ยวคุณผู้ชมดูของผม
เลยว่าของใครเจ๋งกว่า
ผมจะพาไปในกรุงเทพไปแข่งกับมันนี่แหละ ว่าจะเป็นยังไง
ยอมให้ก่อนไปดูของตี้ก่อน
ไปเลยครับ ตอนนี้เราอยู่ที่หน้าร้านเชดโดเชดโดแล้วครับผม แม่ชื่อร้านก็เฟี้ยวแล้วใช่ไหมอยู่ในกรุงเทพมหานครของเรานี่เองอยู่เส้นเลียบคลองประปามุ่งหน้าไปธุรกิจบัณฑิต และบรรยากาศหลังร้านตอนนี้ครับ โอ้โห ออกแนวแบบคันที่ลงนาแบบ อังกฤษหน่อยๆนะ อย่างที่ผม battle กับบิมเอาไว้ว่า ผมจะพามาร้านอาหารญี่ปุ่นในเมืองไทย และร้านเนี่ยขึ้นชื่อว่าของสดและอร่อยด้วย ของบิมเนี่ยเขาบอกว่าเขามีแขกรับเชิญ ของผมก็มี ไม่ใช่ว่าของผมไม่มี แล้วที่สำคัญของผมเนี่ยวัยรุ่นกว่าเฟี้ยวกว่าเยอะ บอกเลยว่าสวยด้วยเขาน่าจะรอในร้านแล้วครับ ตามผมมา ไปหาเขากัน ตอนนี้เราก็อยู่ในร้านเรียบร้อยแล้วอยู่แขกรับเชิญของเราครับ ผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ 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 แนะนำตัวหน่อยครับผมตอนนี้ ครับผมต่อนะครับแจมเลยครับ
แจมชลธรค่ะ
นี่ไงแขกรับเชิญของผม น้องแจม คุ้นหน้าคุ้นตากันแน่นอนครับ จากภาพยนตร์เรื่องม.3 ปี 4 และที่สำคัญ น้องแจมเคยเป็นนักร้องด้วยนะ และอีกคนครับ พี่ต่อหรือพี่ราดหน้าจากน้องใหม่ร้ายบริสุทธิ์นั่นเอง
อยากกินอะไรสั่งได้เต็มที่
คือคุณเลี้ยง
จะให้ไง
อ๋อโอเคโอเค
โอ้ เล่นไม่บอกกูเลยกูตกใจหมดเลยคุยกับเชฟสวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ เชฟชื่ออะไรครับ
และเชฟที่จะมาทำอาหารญี่ปุ่นให้เราทานในวันนี้ก็คือ เชฟศักดิ์นั่นเอง ซึ่งเมนูแรกที่เชฟจะทำให้เราทานนั้น เชฟบอกว่า ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาร้านนี้จะต้องสั่งนั่นก็คือเมนูอาบูริแซลมอนโรล เป็นโรที่ข้างในประกอบไปด้วยโฟกราเฮ้ย
เรียกบ้านๆว่าตับห่านนั่นแหละครับผม
แล้วยังมีปลาไหลชีสและอะโวคาโด โปะด้วยปลาแซลมอนเบอรินเกือบสุกแบบนี้ และโรยปิดท้ายด้วยไข่แซลมอน น้ำลายแตกน้ำลายแตกเลยทีเดียวเชียว
คือแบบว่า ละมุนลิ้นมากฮะ
อืม
เฮ้ยแต่ที่นี่โฟกากลิ่นหอม แล้วก็กลมกล่อมกับชีสกับปลาไหลนะเข้ากันเป็นอย่างดีแซลมอนด้วย
ถามว่ากินเป็นไหม ตอบได้เลยครับว่ากินไม่เป็น เมนูต่อไปที่เชฟศักดิ์จะเสิร์ฟมาให้ ก็คือ ข้าวหน้าปลาดิบรวมครับผม ซึ่งพูดธรรมดาดีกว่านะ ข้าวปลาดิบพวกนี้ต้องบอกเลยว่าเป็นปลาพรีเมียมทั้งนั้นเลยนะจ๊ะ บิ๋มก็บิ๋มเถอะไงล่ะอีอ้วนเจอกู
เห็นบ่นว่าอยากกินหอย
โอเค ใช่ค่ะหนูได้จำชอบกินอูนิมากๆเลย งั้นจำขอเริ่มที่อูนินะ
ผมสังเกตใจแล้วมั้ง เออ เสี้ยนตำปากหรือว่าไง
อูนิดี
ดีไหม
จานต่อไปนี่ต้องบอกว่าอัดแน่นมากๆครับคุณผู้ชมครับ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบทานอาหารญี่ปุ่นโดยเฉพาะซูชิเนี่ยคงต้องลองว่าเชดา นี่จานนี้เลยรวมเมนูซูชิครับหน้าตานี่ หลากหลายมากๆมีทั้งสุก แล้วก็ดิบ สบายแล้วเรา
อร่อยมาก
อืม อร่อยค่ะโฮตาเตะสด
นะ
โฮตาเตะสด
หลังจากอันนี้เชฟหมดหรือยังครับ
หลังจากอันนี้ก็จะเป็นเมนูที่ลูกค้าเข้ามาเนี่ยสามารถเข้ามาหาเชฟได้อะนะครับอยากจะทานอะไรที่ไม่มีในเมนู
อ๋อคือเหมือนกับถ้าเกิดแจมเข้ามาแล้วหมุยที่เชฟขายวันนี้คิดอะไรไม่ออกเลยไม่รู้ว่าจะสั่งอะไรดีนี่ก็
ครับ ใช่ เราก็จะมีเชดโดสามคำอะนะครับ
บอกได้
ฮะ
เชดโต้สามคำ
เชดโดนะครับครับเป็นเอกลักษณ์ของร้านเราด้วยอะนะครับก็เดี๋ยวผมก็จะแนะนำเป็นเชดโดสามคำแล้วกันนะครับ
ได้ค่ะ
ได้ครับเชฟ
ได้ค่ะ
ครับ
ไฮไลท์มันอยู่ตรงนี้แหละเพื่อนๆเชดโด3คำมากัน3คนพอดีเลยเฮ้ยซึ่งเมนูนี้เชฟคิดสดเลยนะครับก็ไม่รู้นะว่าเชฟเนี่ยจะทำอะไรให้พวกเราทานแต่เท่าที่เห็นเมนูนะฮะเนื้อทั้งนั้นมีแต่เนื้อทุกจานเลยแม่นี่น่ากินจริงบิ๋มเป็นไงนะมึงเป็นไงนะมึงไม่ยอมกินเนื้อไงไม่รู้หรอก
ใจละลายอ่ะพูดเลย
ลูกค้าบอกว่าชอบเนื้อเป็นพิเศษเชฟก็เลย
ครับ
ทำเป็นสามสไตล์ให้อะนะครับ
ครับผมสไตล์แรกฮะ
จะ สไตล์แรกตัวนี้ก็จะเป็น เนื้อนะครับกับซอสฟอกานะครับผม ก็ จะเป็นรสชาติออกแนว spicy หน่อย
อ๋อ มาโอ้
ขอบคุณค่
ส่วนตัวนี้ก็จะมี เหมือนกันนะครับซอสฟัวกราเป็นหลักแล้วก็เนื้อเป็นหลักนะครับจะมีพวก รสชาติของ spicy ไข่กุ้งเพิ่มเข้าไปนิดหน่อย
อ๋อ ของเขาหรือของผม
ของ
อ๋อคนนี้
เนี่ยครับ ครับส่วนตัวนี้จะฉีกออกไปหน่อยนะครับผมเพราะว่าจะออกแนวเหมือนสเต็กครับตัวนี้จะรสชาติจะกลมกล่อมเข้าด้วยกันแล้วแต่ตัวนี้จะได้รสชาติเนื้อเป็นหลักเลยครับ
อ่าครับผมแตกแนวครับ อ๋อขอบคุณครับ
คนนี้เขาชอบเนื้ออยู่แล้วครับ
ใช่ครับ
ครับผมใช่ใช่
ชอบทานเฉยๆใช่ไหมคะ
ชอบทาน
ชอบดูดครับ
ครับ
นั่นคือเชฟครับปกติแล้วเนี่ย
ครับ
เวลากินนะฮะ
ครับ
มันต้องเริ่มจากบนลงล่างหรือว่า
ใช่ครับ
ล่างขึ้นบน
ถ้าบางท่านลูกค้าเขาสะดวกข้างล่างก็จะทานข้างล่าง
อ๋อ ปกติคุณทานตั้งแต่บนลงล่างหรือคุณเริ่มจากล่างไปข้างบนก่อนหรือยังไง
ผมเริ่มจาก บนลงล่าง
อืม
และอาร์ตี้นะครับ
ผมก็บนลงล่างครับผมถ้าเกิดว่าล่างขึ้นไปบนมันจะเป็นไปแลบไปแลบ
อ๋อคือแบบมันจะตัด
ใช่มันเหมือนตัดตายอะไร
เฮ้ยแจม
แจม
แจมแดกหรือปล้นครับ
โอ้แจมโหแจม
รู้สึกขอบคุณพ่อแม่ที่ทำให้ได้เกิดมา
ดราม่าแล้วนะ ต้องขอบคุณเชฟศักดิ์มากเลยนะครับที่
ครับ ขอบคุณมาก
ทำอาหารให้พวกเราทานอย่างอร่อยอร่อย
ครับ ยินดีเลยครับ
แล้วก็ขอขอบคุณร้านเชดโดนะครับตอนนี้
ครับ
และเรื่องเวลาครับเชฟศักดิ์
ครับจันทร์ถึงศุกร์เราก็จะเปิด5 โมงเช้านะครับแล้วก็ปิดเบรกบ่าย2
ครับ
โมงนะครับ
ครับ
เปิดอีกที5 โมงเย็นแล้วก็ปิด4 ทุ่มนะครับ แต่ถ้าเสาร์อาทิตย์นะครับจะเริ่มเนี่ยร้านเราก็จะเปิดทั้งวันเลยครับตั้งแต่ 5 โมงเช้ายัน4
ครับ
ทุ่มเลยครับ
และก็ต้องขอขอบคุณคุณทั้งสองท่านมากๆเลยเป็นที่มาร่วมเป็นแขกรับเชิญให้รายการของผมในวันนี้
สวดมนต์หรือเปล่า
สวดมนต์ดีกว่า บ้า ขอบคุณทั้งสองคนมากๆเลยครับผม
ขอบคุณพี่อาลีเช่นกันค่ะ
ขอบคุณครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปดูอีกฝั่งหนึ่งครับว่าเขาบอกว่าเขาทำอาหารอยู่ที่ประเทศญี่ปุ่นเลยมันจะเจ๋งเท่าเมืองไทยได้ยังไงครับไปดูครับ
ยังอยู่ในศาลเจ้าค่ะ แต่ว่าตรงนี้เป็นโซนอะไรก็ไม่รู้มีของกินที่เป็นแบบของกินข้างทาง
น่ากินมากเลย
มันเหมือนเป็นบาร์บีคิวอ่ะ
เอาไหม
เอาไหมกินไหมคะบาร์บีคิว ไก่มั่ง
ไก่ใช่มันเป็นไก่
ซอสมันน่าจะหวานน่าดู
มันก็ไก่ มันก็ไก่
ไปกินหลบมุมดีกว่า
น้ำจิ้มเป็นเทริยากิ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมและตอนนี้นะคะบิ๋มก็อยู่ที่นี่เลยค่ะ ตลาดคุโรมอนอิชิบะ เป็นตลาดที่อยู่ในย่านนัมบะ Osaka เนี่ยแหละค่ะ กับแขกรับเชิญหน้าเดิมคนนี้พี่เทปเทป และร้านแรกที่เราจะไปชิมกันจะเป็นร้านอะไร ตามมาดูกันเลยค่ะ
มั้ง
ที่นี่ก็จะมีของราคาไม่แพงเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ แล้วก็จะมีอย่างที่เราเห็นเมื่อกี้เป็นอาหารทะเลของสด
เดี๋ยวเราจะลองชิมหอยยักษ์กันดีกว่า
หนึ่งฝา
105 500 เยน
500 เยนเท่ากับ150ประมาณ150
ถูกมาก หารครึ่งกับบีมฮะ
เพราะว่าเราต้องลองอีกหลายอย่าง
ใช่
โอเคเดี๋ยวเราไปลองดูกัน
เราให้เกียรติผู้หญิงกินก่อนดีกว่า ร้อนไหม รสชาติเป็นไง
มันออกนมนมอ่ะ หวานด้วยนะ ทำไมเฮฟให้ผมกินข้างๆอ่ะ มันหอมนมไหม อร่อยไหม
อร่อย
เป็นไงบ้าง มันเหมือน
อร่อยดีเค็มๆหวานๆนมๆ
ที่ตลาดคูโรมอนนะคะ ต้องขอบอกว่ามีของขายเยอะมาก ความจริงแล้วเนี่ยอยากแวะมันทุกร้านเลยค่ะ แต่เราจำเป็นต้องเลือกนะคะ สุดท้ายเราก็มาจบที่ร้านซูชิร้านหนึ่งที่เราเลือกร้านนี้นะคะ เพราะว่าราคามันน่ารักดีค่ะ
ใช่ปะ
เนี่ยเหรอ
เออ ได้คนละชิ้น
ได้คนละชิ้น อ่ะ
พี่ไม่อิ่มกันเหรอหรือว่า
อิ่ม
<laughs> ไปจ่ายตังค์ ไม่กินอะไรบ้างเหรอ
รอกินกาแฟอย่างเดียวครับผม
ไม่ปลาดงปลาดิบอะไรไม่กินเหรอ
ไม่ใช่ทางนี้
พลาดว่ะอันนี้ราคา500 เยนเหมือนกันกับที่เรากินหอยเมื่อกี้นะ
ทั้งคำนะ
เอาลืม อร่อยไหม
โคตร
เหรอเหรอเหรอ
ชิมอาหารที่ตลาดเสร็จแล้วนะคะ เราก็ยังเดินต่อกันเรื่อยๆค่ะ และก่อนกลับค่ะ เราแวะกันที่นี่เลยค่ะ ร้าน100 เยน เราเข้าไปซื้อของเพื่อเอากลับไปทำกินกันที่ห้องค่ะ
ตอนนี้ จะเที่ยงคืนแล้วเราผ่าน100 เยนมาเลยแวะมาดูก็มีของกินน่ากินเยอะแยะเลยเดี๋ยวเราจะไปทำมาม่ากินที่ห้องกัน เดี๋ยวเราดูดีกว่าว่าในห้องเรา ไอ้มาม่าเราจะเป็นยังไง
อ่า
แต่หน้ากูเมา มากเลยนะเว้ย
โอ้เหล่าจ๋าในลองหันมายิ้มหน่อยสิ
ก็อยากจะฝากบอกทุกๆคนที่มานะคะ ตังเริ่มหมด ถ้าเกิดว่าอพาร์ตเมนต์หรือโฮสเทลของใคร มีเตาแก๊ส มีครัว มีหม้อให้คุณต้มมาม่าได้ ร้าน100 เยนเป็นอีกหนึ่งตัวเลือก เดี๋ยวดูกันว่าเราจะซื้ออะไรไปทำกันบ้าง
และอาหารง่ายๆที่เราเลือกซื้อที่ร้าน100 เยนนะคะ ก็จะเป็นพวกหมูผักค่ะ
แต่ตังค์ฮะไม่รู้ว่าตังค์พอหรือเปล่า
โชว์เสื้อหน่อย
ผมเด็กรังสิตฮะ
เด็กรังสิตนะคะ
เราถ่ายหน้ากูเถอะกูเมากูเมากูเมา
ที่เราซื้อของที่100 เยนมา เฮ้ยมันไม่เหมือนกันเทป
เฮ้ย
อันไหนเราซื้อมาจากเซเว่น
กินได้ นี่
เซเว่น อันนี้เซเว่นเหรอ
ใช่
นี่ซื้อมาจากเซเว่น อันนี้200กว่าเยนน่าจะประมาณ 60 60-70 บาท
248
แต่อันนี้เราซื้อมาจากร้าน100 เยน
30 บาท
30 บาท อันนี้คือ trick ถ้าเผื่อใครแบบมาแล้วแบบอยากประหยัด
ถ้าเจอร้าน 100 เยนก็แวะเข้าไปดูก่อน
ใช่เพราะว่าเราจะสามารถประหยัดได้กว่าครึ่ง
ใช่
เอา
ทั้งหมดนี้เราหมดเงินไป523 เยนตกเป็นเงินไทยประมาณ150 บาท
นี่เห็นไหมล่ะ เป็นการทำมาม่าที่มีสาระนะคะเพื่อนๆ ถึงแม้หน้าตามันจะคือมาม่าเด็กหอธรรมดาธรรมดาก็เถอะ
หอมเชีย
เอาทำอะไรมา
ชักว่าว
เชี่ย <laughs> ออกอากาศได้ไหม
ไม่ไหวแล้ว
ออกอากาศได้ไหม
ไม่ได้ต้องตัด ทิ้งกันเหรอตัดออกอากาศ
ตัด
ผมกินไม่ไหว
ทำไม
เย็นดิ ชักว่าวดิครับ
กูไม่เหลือแล้วว่าโพสมึง
นี่อัดอยู่เนี่ย
เอาใหม่
เอาไป
5 4 3 2อุ้ยบ้าเพิ่งอาบน้ำเสร็จนี่ทำอะไรกันอ่ะหอมเชียว
ฮะ กินมาม่า
โอ้ว้าว my god amazing นี่กูต้อง
กินไหม
กินสิแต่กูต้องไปใส่เสื้อผ้าก่อนได้ไหมกูหนาว
เอาได้ไปดิ
ให้มึงเอาตัวมาอุ่นอังนี่ก็ได้ไข่มึงเอามาลง
เทปต้องพลิกอันนี้ลงไปไหม
เห็นหน้าคนนี้นะ ลำยองชัดๆถ้ามันสวยหน่อยก็คงได้เล่นแทนนุ่นวรนุชแล้วล่ะ
เมามากแล้วยังหนีไม่ไหวฉันว่าเธอ
อ่ะได้แค่เนี้ย มันอืดมากเลยอ่ะ นี่มันกินทั้งกันหมู่บ้านเลยปะเนี่ย
เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆมาม่าของเรานะคะ ออกตัวไว้ก่อนค่ะว่าอาหารเนี่ยอาจจะหน้าตาธรรมดา หรืออาจจะสู้ของตี้ไม่ได้นะคะ แต่รับรองว่าได้บรรยากาศกว่าแน่นอนค่ะ
อ่ะเป็นไงตี้
ฮะ
ญี่ปุ่น
ถ้าพูดถึงบรรยากาศก็ต้องยอมแหละเพราะว่า original จริงๆชอบตอนกูออกจากห้องน้ำนะ ฮาดิ
เออแล้วเป็นไงสู้ได้ไหมสรุป
มันคนละแนวมันคนละอย่าง
แล้วมันก็โอเคทั้งสองอย่างได้ความเป็นญี่ปุ่นที่สำคัญเปิดตัว น้องใหม่
น้องใหม่
ของเราสองคนต้องรอติดตามชม
แขกรับเชิญแขกรับเชิญต่อไปก็ไม่ต้องแขกรับเชิญแล้วเอามาทำด้วยเลยและเดี๋ยวเทปหน้าจะเป็นอะไรนั้นอย่าลืมติดตามแล้วกันวันนี้เราไปกันดีกว่าได้เวลาแล้วได้เวลาไปอาบน้ำแล้วกูร้อนแล้ว
โอเค ได้เวลาแล้วเดี๋ยวดูคลิปหน้าไปไหน
ไปแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ